วิชาการติดต่อสื่อสาร
ถาม ตอบ การติดต่อสื่อสาร ข้อที่หนึ่ง ถาม ให้ทหารปฏิบัติการเรียกชื่อวิทยุและโทรศัพท์ ตอบ ชุดวิทยุ พี อาร์ ซี เจ็ดเจ็ด โทรศัพท์สนาม ที เอ วัน ทับ พี ที โทรศัพท์สนาม ที เอ สามหนึ่งสอง ทับ พี ที ข้อที่สอง ถาม การติดต่อสื่อสารมีกี่วิธี อะไรบ้าง ตอบ มีสี่วิธี หนึ่ง พลนำสาร สอง สัตว์นำสาร สาม การไปรษณีย์ สี่ การโทรคมนาคม ข้อที่สาม ถาม การติดต่อสื่อสารที่มีความปลอดภัยมากที่สุด ตอบ พลนำสาร เครื่องมือติดต่อสื่อสาร หนึ่ง ชุดวิทยุ พี อาร์ ซี เจ็ดเจ็ด สอง โทรศัพท์สนาม ที เอ สามหนึ่งสอง ทับ พี ที สาม โทรศัพท์สนาม ที เอ วัน ทับ พี ที สี่ ตู้สลับสาย เอส บี สองสอง ทับ พี ที ห้า สายโทรศัพท์สนาม ดับเบิลยู ดี วัน ทับ ที ที หก โครงล้อสาย อาร์ แอล สามเก้า
เครื่องมือติดต่อสื่อสาร หนึ่ง ชุดวิทยุ พี อาร์ ซี เจ็ดเจ็ด สอง วิทยุ พี อาร์ ซี หกสองสี่ สาม สายโทรศัพท์สนาม ดับเบิลยู ดี วัน ทับ ที ที สี่ โครงล้อสาย อาร์ แอล สามเก้า ห้า ตู้สลับสาย เอส บี สองสอง ทับ พี ที หก โทรศัพท์สนาม ที เอ สามหนึ่งสอง ทับ พี ที และสุดท้าย โทรศัพท์สนาม ดับเบิลยู ดี วัน ทับ พี ที
การตัดต่อสายโทรศัพท์สนาม ดับเบิลยู ดี วัน ทับ ที ที หนึ่ง การเตรียมสายโทรศัพท์สนาม ใช้ครีมขลิบสายโทรศัพท์แล้วดึงฉนวนหุ้มออกประมาณสองนิ้ว สอง เหลือฉนวนไว้ที่ปลายสายเพื่อหุ้มไม่ให้ปลายสายแตก สาม ต่อสายโทรศัพท์สนามด้วยเงื่อนพิรอด ซ้ายทับขวา ขวาทับซ้าย จากนั้นดึงให้แน่น แล้วดึงฉนวนหุ้มปลายสายออก สี่ เมื่อเอาฉนวนหุ้มปลายสายออกแล้ว ให้แยกลวดกับทองแดงออกจากกัน ลวดสาม ทองแดงสี่ จากนั้นตัดลวดทั้งสองข้างออก นำสายทองแดงพันรอบขดเงื่อนพิรอด ข้ามไปอีกด้านหนึ่ง ให้ทำทั้งสองด้าน ห้า เมื่อต่อสายเรียบร้อยแล้ว นำเทปพันสายไฟมาพันรอบขดลวดที่เป็นเงื่อนพิรอด โดยเริ่มพันจากบริเวณเงื่อนพิรอด พันไปด้านขวาหรือด้านซ้ายก่อนก็ได้ พันให้ทับฉนวนประมาณหนึ่งนิ้ว จากนั้นพันกลับไปอีกด้านหนึ่งจนทับฉนวน แล้วพันกลับมาที่ตรงกลาง จากนั้นตัดเทปพันสายไฟ
การตัดต่อสายโทรศัพท์สนาม เริ่มจากนำคีมไปวางทาบกับสายโทรศัพท์สนาม จากนั้นใช้คีมขลิบสายโทรศัพท์สนามออกทีละเล็กน้อย จากนั้นใช้คีมค่อยๆคลิปสายโทรศัพท์สนาม ไปไว้ที่ปลายสาย โดยไม่ให้ปลายสายแตกออกจากกัน จากนั้นทำเหมือนกันอีกหนึ่งเส้นก็จะได้สายโทรศัพท์สนามลักษณะดังนี้ จากนั้นนำสายโทรศัพท์สนามที่ได้ มาผูกเงื่อนในลักษณะเงื่อนพิรอด ซ้ายทับขวาและขวาทับซ้าย ดึงให้แน่นจนปมมีขนาดเล็ก จากนั้น ดึงฉนวนหุ้มปลายสายออก แล้วแยกลวดกับทองแดงออกจากกัน เมื่อแยกลวดและทองแดงออกจากกันเรียบร้อยแล้ว ใช้คีมตัด ลวด ทั้งสองข้างออก เหลือไว้เฉพาะทองแดงทั้งสองข้าง จากนั้นใช้ทองแดง พันรอบ สายโทรศัพท์สนามกลับไปด้านตรงกันข้าม จะได้สาย โทรศัพท์สนามในลักษณะนี้ ในขั้นตอนสุดท้าย นำเทปพันสายไฟมาพัน โดยเริ่มพันจากตรงกลาง เราจะพันจากตรงกลางไปด้านซ้ายหรือด้านขวาก่อนก็ได้ เมื่อพันสายไฟไปด้านใดด้านหนึ่ง จนทับฉนวนแล้วให้ พันกลับไปด้านตรงกันข้าม เมื่อพันไปทับฉนวนอีกด้านหนึ่งเรียบร้อยแล้วก็ให้พันกลับมาตรงกลาง จากนั้นก็ดึงเทปพันสายไฟออก ก็จะได้ แบบนี้ ถือว่าเป็นการตัด
โทรศัพท์สนาม ที เอ สามหนึ่งสองทับ พี ที หนึ่งจุดหนึ่ง การติดตั้งเครื่องโทรศัพท์สนาม ใส่แบตเตอรี่สองก้อน ก้อนที่หนึ่งขั้วบวกอยู่บน ก้อนที่สองขั้วลบอยู่ล่าง แล้วปิดฝาครอบแบตเตอรี่
การติดตั้งเครื่องโทรศัพท์สนาม ที เอ สามหนึ่งสองทับ พี ที เริ่มจากใส่แบตเตอรี่ ขั้วบวกอยู่บนขั้วลบอยู่ล่าง จากนั้นปิดฝาครอบแบตเตอรี่ เรียบร้อย
หนึ่งจุดสอง การต่อปลายสายโทรศัพท์สนามเข้ากับตัวเครื่อง วิธีที่หนึ่ง ปลายสายไม่หุ้มฉนวน หนึ่ง ใช้คีมปอกฉนวนหุ้มสายโทรศัพท์ออกประมาณหนึ่งนิ้ว นับจากปลายสาย สอง แยกลวดและทองแดงออกจากกัน จากนั้นนำทองแดงพันรอบลวด ทำแบบนี้ทั้งสองเส้น สาม นำปลายสายที่ได้จากข้อสองไปเสียบที่เครื่องโทรศัพท์สนาม การเสียบจะเสียบให้ปลายสายชี้ออกนอกตัวเครื่องโทรศัพท์สนาม เพื่อเป็นการป้องกันการช็อตของระบบ
การเตรียมสายโทรศัพท์สนามก่อนติดตั้งเข้ากับเครื่องโทรศัพท์สนาม ที เอ สามหนึ่งสอง ทับ พี ที หนึ่ง หยิบคีมขึ้นมาแล้ววางทาบกับสายโทรศัพท์สนามประมาณหนึ่งนิ้วจากนั้น ใช้คีมคลิป แล้วดึงปลายหุ้มฉนวนออก จากนั้นแยกลวดและทองแดงออกจากกัน ทองแดงจะอ่อนลวดจะแข็ง จากนั้น นำทองแดงพันรอบลวด และทำอีกหนึ่งสาย ก็จะได้แบบนี้ เมื่อเราได้สายโทรศัพท์สนาม เรียบร้อยแล้ว นำมาติดตั้งเข้ากับเครื่องโทรศัพท์สนาม โดยการเสียบสายโทรศัพท์สนามเราจะเสียบ ให้ปลายสายชี้ออกจากตัวเครื่อง
หนึ่งจุดสอง การต่อปลายสายโทรศัพท์สนามเข้ากับตัวเครื่อง วิธีที่สอง ปลายสายหุ้มฉนวน หนึ่ง ใช้คีมขลิบฉนวนหุ้มสายโทรศัพท์ความยาวประมาณ สอง นิ้วนับจากปลายสาย สอง ใช้คีมดันสายหุ้มฉนวนสายโทรศัพท์สนามออกประมาณ หนึ่ง นิ้ว ทำแบบเดียวกันอีกหนึ่งสาย สาม นำปลายสายที่ได้จากข้อสองไปเสียบที่โทรศัพท์สนาม โดยให้ปลายสายส่วนที่ไม่มีฉนวนหุ้มสัมผัสกับที่หนีบของโทรศัพท์สนาม
การเตรียมสายโทรศัพท์สนาม ก่อนติดตั้งเข้ากับเครื่องโทรศัพท์สนาม ที เอ สามหนึ่งสอง ทับ พี ที วิธีที่สอง ปลายสายโทรศัพท์สนาม หุ้มฉนวน ก่อนอื่นหยิบครีมขึ้นมา วางทาบกับสายโทรศัพท์สนาม จากนั้นใช้ครีมขลิบสายโทรศัพท์สนามแล้วดึงออกเล็กน้อย ทำแบบเดียวกันทั้งสองสาย ตัดปลายฉนวนสีดำออกเล็กน้อยเพื่อความสวยงาม เราก็จะได้สายโทรศัพท์สนาม จากนั้นนำสายโทรศัพท์สนามไปติดตั้งเข้ากับเครื่องโทรศัพท์สนาม
หนึ่งจุดสาม การตั้งสวิตช์เลือกระบบทำงาน หนึ่ง เมื่อใส่แบตเตอรี่ต่อสายโทรศัพท์สนามเข้ากับตัวเครื่องเรียบร้อยแล้ว ให้ใช้ไขควงหมุนสวิตช์เลือกการทำงานไปที่หน้าปัด แอล บี
เมื่อเราทำการติดตั้งสายโทรศัพท์สนามเข้ากับเครื่องโทรศัพท์สนาม ที เอ สามหนึ่งสอง ทับ พี ที เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราจะทำการเลือกระบบการทำงาน เมื่อเราใส่แบตเตอรี่จากภายนอกเข้าไปในตัวเครื่อง เราจะต้องเลือกระบบการทำงานไปที่ แอล บี โดยจะใช้ไขควง เป็นตัวเลือกระบบทำงาน
สอง นำสายโทรศัพท์สนามผูกมัดที่ต้นไม้หรืออะไรก็ได้ที่มั่นคง เพื่อป้องกันคนเดินมาเฉี่ยวจนสายโทรศัพท์สนามหลุดจากตัวเครื่อง หนึ่งจุดสี่ ปรับหยุดระฆังสัญญาณตามต้องการ เมื่อทำการติดตั้งเครื่องโทรศัพท์สนามสองเครื่อง เลือกระบบการทำงานเรียบร้อยแล้ว ก่อนเริ่มสนทนาให้หมุนกริ่งประมาณ สามถึงห้า รอบ จนเสียงกริ่งของโทรศัพท์สนามที่อยู่ปลายสายดังรัว
เมื่อเราทำการติดตั้งเครื่องโทรศัพท์สนาม ที เอ สามหนึ่งสองทับ พี ที เรียบร้อยแล้ว ก่อนเริ่มบทสนทนา ต้นสายจะหมุนกริ่ง สามถึงห้ารอบ
กับผมพลทหารวิศรุต วิศศักดิ์ขออนุญาตรับสายครับ
โทรศัพท์สนาม ที เอ สามหนึ่งสองทับ พี ที ตัวอย่างการสนทนากรณีไม่ผ่านตู้สลับสายกลาง โทรศัพท์สนามกับโทรศัพท์สนาม เสือขาวจากเสือดำรับข่าวได้ไหม จากเสือขาวรับข่าวได้ ขณะนี้ตรวจพบทหารราบหนึ่งกองร้อยในที่รวมพล พิกัด ห้าเก้าสี่ห้า ศูนย์เก้าหกศูนย์ ขอซ้ำ ขณะนี้ตรวจพบทหารราบหนึ่งกองร้อยในที่รวมพล พิกัด ห้าเก้าสี่ห้า ศูนย์เก้าหกศูนย์ ทราบ เลิก โทรศัพท์สนาม ที เอ สามหนึ่งสองทับ พี ที ตัวอย่างการสนทนากรณีผ่านตู้สลับสายกลาง โทรศัพท์สนามกับตู้สลับสายและโทรศัพท์สนาม เสือดำหมุนกริ่ง สิงโตตอบ จากสิงโตขอจับมือกับใคร เสือดำตอบ จากเสือดำขอจับมือเสือขาว เมื่อเสือดำพูดจบ สิงโตจะทำการสลับสาย แล้วหมุนกริ่ง เสือขาว ยกหูโทรศัพท์ จากเสือขาว เสือดำรับสาย ขณะนี้ตรวจพบทหารราบหนึ่งกองร้อยในที่รวมพล พิกัด ห้าเก้าสี่ห้า ศูนย์เก้าหกศูนย์ เสือขาว ขอซ้ำ เสือดำรับสาย ขณะนี้ตรวจพบทหารราบหนึ่งกองร้อยในที่รวมพล พิกัด ห้าเก้าสี่ห้า ศูนย์เก้าหกศูนย์ เสือขาวตอบ ทราบเลิก ชุดวิทยุ พี อาร์ ซี เจ็ดเจ็ด สองจุดหนึ่ง การประกอบเครื่องเพื่อใช้งาน ใส่แบตเตอรี่ ติดตั้งเสา ใส่ปากพูดหูฟัง ตามลำดับ
การติดตั้งชุดวิทยุ พี อาร์ ซี เจ็ดเจ็ด หนึ่ง ใส่แบตเตอรี่ สอง ติดตั้งเสาอากาศ สาม ติดตั้งปากพูดหูฟัง สองจุดหนึ่ง การตั้งความถี่ หนึ่ง การตั้งความถี่เริ่มจากเลือกแบนด์ของความถี่ก่อน แบนด์ต่ำความถี่ สามสิบจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ห้าสิบสองจุดเก้าห้า เมกะเฮิรตซ์ แบนด์สูง ความถี่ ห้าสิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ถึง เจ็ดสิบห้าจุดเก้าห้า เมกะเฮิรตซ์ สอง เมื่อเลือกแบนด์ความถี่เสร็จ ให้เริ่มตั้งที่ปุ่มเมกะเฮิรตซ์ก่อน หันหน้าเข้าหาเครื่อง ปุ่มอยู่ด้านซ้าย โดยการหมุนหนึ่งคลิกตัวเลขที่หน้าปัดจะเปลี่ยนไป หนึ่ง เมกะเฮิรตซ์ สาม ตั้งที่ปุ่มกิกะเฮิรตซ์ หันหน้าเข้าหาเครื่อง ปุ่มจะอยู่ด้านขวา โดยการหมุนหนึ่งคลิก ตัวเลขที่หน้าปัดจะเปลี่ยนไป ห้า กิกะเฮิรตซ์ การตั้งความถี่แบนด์ต่ำ เริ่มจากเปิดเครื่อง ต่อไปปรับปุ่มแบนด์ไปที่แบนด์ต่ำ ต่อไปปรับที่ปุ่มเมกะเฮิรตซ์ ต่อไปปรับที่ปุ่มกิกะเฮิรตซ์ ความถี่ สี่ศูนย์สี่ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ เรียบร้อย การตั้งความถี่แบนด์สูง สมมุติว่าได้ความถี่ที่ ห้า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  เมกะเฮิรตซ์ ขั้นตอนที่หนึ่ง เปิดเครื่อง ขั้นตอนที่สอง ปรับปุ่มแบนด์ไปที่แบนด์สูง ขั้นตอนที่สาม ปรับที่ปุ่มเมกะเฮิรตซ์ ขั้นตอนที่สี่ ปรับที่ปุ่มกิกะเฮิรตซ์ ความถี่ ห้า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  เรียบร้อย
ชุดวิทยุ พี อาร์ ซี เจ็ดเจ็ด ตัวอย่างการสนทนา เสือขาวจากเสือดำรับข่าวได้ไหม เปลี่ยน จากเสือขาวรับข่าวได้ เปลี่ยน ขณะนี้ตรวจพบทหารราบหนึ่งกองร้อยในที่รวมพล พิกัด ห้าเก้าสี่ห้า ศูนย์เก้าหกศูนย์ เปลี่ยน ขอซ้ำ เปลี่ยน ขณะนี้ตรวจพบทหารราบหนึ่งกองร้อยในที่รวมพล พิกัด ห้าเก้าสี่ห้า ศูนย์เก้าหกศูนย์ เปลี่ยน ทราบ เลิก การอ่านออกเสียงตัวอักษรและตัวเลข การอ่านออกเสียงตัวอักษร กอไก่ อ่านว่ากอไก่ ขอไข่ อ่านว่าขอข้าว ถอถุง อ่านว่าถอถุง ฐอฐาน อ่านว่าถอสันฐาน รอเรือ อ่านว่ารอเรือ สอเสือ อ่านว่าสอสิงโต การอ่านออกเสียงตัวเลข ศูนย์ อ่านว่าศูนย์ หนึ่ง อ่านว่าหนึ่ง สอง อ่านว่าโท สาม อ่านว่าสาอาม สี่ อ่านว่าสี่ ห้า อ่านว่าห้า หก อ่านว่าหก เจ็ด อ่านว่าเจ็ด แปด อ่านว่าแปด เก้า อ่านว่าเก้า